เปิ้ลนาครภูมิใจในตัวลูกชายน้องออก้า สุดยอดจริงๆค่ะ ทั้งหล่อทั้งเก่งมากความสามารถ ครบเครื่องสำหรับน้องออก้า ลูกชายคนที่2ของคุณพ่อเปิ้ลนาครกับคุณแม่จูนกษมา ในวัย 10 ขวบเดินตามรอยคุณพ่อเป็นนักกีฬาเจ็ตสกี ก่อนหน้านี้น้องออก้ามีผลงานมากมายเลยทีเดียวในการแข่งขันคว้ารางวัลมาแล้วก็หลายรายการ สร้างความภูมิใจให้กับคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก ล่าสุดคุณพ่อเปิ้ลก็ได้ออกมาเผยความภาคภูมิใจในตัวน้องชาย น้องออก้าคว้ารางวัลเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวระบุเอาไว้ว่า 10 ขวบของก้าจบอันดับที่ 5 กับนักกีฬารุ่นเยาวชนจากทั่วประเทศกว่า 20 คน ได้ตามเป้าที่ครอบครัวเราดีใจมากๆแล้วนะลูก สนุกกับสิ่งที่ลูกรักต่อไปนะป้าและแม่และพี่ๆจะคอยเชียร์อยู่ในสนามต่อไป ค่อยๆชนะนะลูกไม่ต้องรีบ ขอบคุณ #เจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย 2021 ขอบคุณอย่างสูง #TQM # อันดับ1ของเมืองไทย จากนั้นก็ได้เผยความรู้สึกว่าภาพในฝันตลอดชีวิตการแข่งขันเจ็ตสกีเกิน 20 ปีของป๋าเปิ้ลก็คือการได้อยู่ข้างคนที่เรารักและสิ่งที่เรารัก เคยคิดว่าพ่อแม่จะอะไรขนาดนั้น แต่ปัจจุบันเราเป็นอะไรไปขนาดนี้โคตรมีความสุข ร้านสะดวกซื้อหรือห้างไม่มีขาย พ่อแม่คนไหนอยากได้ต้องลองทำดู สนับสนุนในสิ่งที่เด็กรัก ดันในทุกอย่างที่เด็กชอบ สิ่งมหัศจรรย์แห่งความสุขจะเกิดขึ้นกับทุกคนโดยไม่รู้ตัว นอนหลับฝันดีนะจ๊ะพ่อแม่ทุกคน น่าชื่นชมมากๆเลยล่ะค่ะ เด็กแค่อายุ 10 ขวบแต่สามารถคว้าแชมป์รางวัลใหญ่ได้ขนาดนี้